เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตามภาพเลยนะคะนี่คือหลักฐานนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ค่ะนำกำลังเข้าปิดล้อมจับกุมตัวนายสมพงษ์อายุ 42 ปีพร้อมพวกอีก 2 คนนะคะก็คือนายธนงศักดิ์อายุ 27 ปีและอีกคนคือนายสัญชัยอายุ 22 ปีคุณผู้ชมขณะกำลังแยกชิ้นส่วนแผงวงจรอุปกรณ์ส่งสัญญาณโทรศัพท์ภายในสวนยางพาราบ้านโนนแก้วตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ ตำรวจนะคะตรวจยึดของกลางหลายรายการเลยค่ะ มีรถกระบะ1คันนะคะบอร์ดประมวลผลสัญญาณไร้สายกว่า 20 ชิ้น โมดูลรับส่งสัญญาณ 103 ชิ้น อุปกรณ์ network สวิตช์ hub แบตเตอรี่ลิเธียมฝาครอบแผงวงจรรวมไปถึงลวดทองแดงน้ำหนักกว่า 10 กิโลกรัมค่ะ และอุปกรณ์ตัดแก๊สที่ใช้ก่อเหตุรวมมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกว่า 5 ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม โดยผู้ต้องหาทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการตรวจสอบของกลางที่ตรวจยึดได้พร้อมกับแถลงผลการจับกุมโดยมีผู้บริหารบริษัทเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งเป็นผู้เสียหายเข้าร่วมตรวจสอบของกลางด้วยนะคะ จับกุมได้อย่างไรเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคที่ 4 ได้รับแจ้งจากผู้บริหารบริษัทเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยค่ะว่ามีคนร้ายตระเวนลักอุปกรณ์ส่งสัญญาณโทรศัพท์หลายพื้นที่เลยในภาคอีสาน เป็นเหตุให้เครือข่ายส่งสัญญาณโทรศัพท์ล่มในหลายจังหวัดค่ะ ต้องบอกว่าเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างเลยนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนค่ะ โดยการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะทราบผู้ก่อเหตุเลยนะคะทำกลางวันแสกๆเลยค่ะรายแรกคือนายสมพงษ์หรือว่าก๊อตอายุ 42 ปีเป็นชาวจังหวัดหนองคาย จึงมีการขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดอุดรธานีค่ะ กระทั่งเจ้าหน้าที่สืบทราบพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพาราบ้านโนนแก้วตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬจึงได้มีการนำกำลังเข้าปิดล้อมและจับกุมตัวผู้ต้องหานะคะพร้อมพวกทำการยึด ของกลางมาได้นะคะ จากการสอบสวนนะคะทราบว่าอุปกรณ์ที่คนร้ายร่วมกันโจรกรรมมาเขาเอามาทำยังไง เขาจะเอามาชำแหละชิ้นส่วนออกค่ะ เพื่อไปแบ่งขายในกลุ่มโซเชียลพอโพสต์ปุ๊บมีคนซื้อปั๊บเขาจะลบโพสต์นั้นออก ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นทองแดงเขาก็จะมีการกระจายเอาไปขายตามร้านรับซื้อของเก่าเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการผิดสังเกต ทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาทั้ง3ค่ะมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุมค่ะ แล้วก็มีการนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดงจังหวัดอุดรธานีนะคะให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายและจะทำการขยายผลการจับกุมว่ามีผู้ร่วมขบวนการเพิ่มอีกหรือไม่ การกระทำครั้งนี้เขาบอกว่าส่งผลต่อคนใช้เครือข่ายในช่วงนั้นเป็นอย่างมาก เมื่อสัญญาณส่งอุปกรณ์ส่งมันไม่มีคลื่นที่จะส่งจะจูนกัน
อืม ครับ
โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ อุปกรณ์อินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้นะคะ โชคดีที่มีการจับกุมตัวได้นะคะ
ก็เสียหายเป็นวงกว้างเนาะ
5 ล้านบาท ค่ะ
อื้อฮือเยอะมากอะภาพเนี้ย
นี่เขา ได้เมนบอร์ดได้อะไรมาเยอะเลยแล้วเขาก็มาแยกชิ้นส่วนหมดเลยค่ะคุณผู้ชมแบ่งขาย
มันมีราคาหมดนะจริงแล้ว
เขามีคำหนึ่งที่บอกว่าเอามาโพสต์ลงในโซเชียลพอมีคนซื้อปุ๊บเขาก็จะลบโพสต์นั้นแสดงว่าคนที่ซื้อของไปก่อนหน้านี้
อืม ซื้อของโจรครับ
ใช่ค่ะ